ว้าวเพื่อนมาดูเมี่ยงกุ้งเสียบ Vivi จะไปเก็บอีกวันนี้ ไปเก็บกระเทียมป่ามา อยากมาทำผักดองกระเทียมป่ามันจะเกิดตามธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารพิษเนาะ เป็นบอ สมัยก่อนนั่นเนาะ คนที่ยุโรปนี้เขาจะไปเก็บกระเทียม อันนี้เขาได้ลงทุกๆปีเขาจะลงในโซเชียล นะคะ กระเทียมป่านี้มันไม่มีสารเคมี บางคนเก็บมาทำสลัด Vivi ไม่ไปซื้อหรอกค่ะ ในห้างก็มีเขาแพ็คเป็นห่อนิดเดียว2 ฟรัง 3 ฟรัง 3 ฟรังก็60-70 บาทบ่ซื้อดอกเด้อสิไปเก็บเอง นะคะ กุ้งเสียบ ตอนนี้เมื่อเช้าก็เสียบ เห็นไหม แตงดองไข่สี ที่ทาสีหมายถึงว่าไข่ปิ้ง เห็นไหมกุ้งเสียบ กุ้งเสียบกรอบกรอบตัวนี้ เพราะว่าวีย่างกุ้งเสียบย่างอีกทีมันแจ่วกินกับแจ่วปลาร้าไหมคะแซ่บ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 เสียงสองเสียง สาม กับแตงดอง แตงลูกเล็กๆที่ Vivi มากินกับป่นปลาเวลาดองออกมามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เพราะว่า ยิ่งเล็กๆมันยิ่งแพงนะคะ แตงดอง ของดองแซ่บแซ่บ แซ่บหลายนะคะ น้ำพริกกุ้งเสียบมาเลย นึ่งหรือยังข้าวเหนียวสะเนาะสิกินแต่ข้าวเหนียวหลาย ทานกับเส้นก็ได้ ทานกับข้าวสวยหรือทาน เป็นกับแกล้มทานเล่นๆก็ได้นะคะ กุ้งเสียบกุ้งเสียบ เดี๋ยววันนี้จะเอาตะกร้าใหญ่ๆ เดี๋ยวไป วันนี้ตอนบ่ายก็ไป ถ่ายพาสปอร์ตก่อน เดี๋ยววันหลังจะไปเก็บ จะไปถ่าย จะไปต่อพาสปอร์ตค่ะ ต่อ10 ปีนะคะ Vivi สิไปเก็บ สิไปเก็บ มันกำลังงอกสดๆบังดู สดๆเมีย สิไปซื้ออีหยังล่ะค่ะสิ ไม่ต้องไปซื้อเขาในห้างนะคะ Vivi จะไปเก็บเอง น้ำพริกกุ้งเสียบชอบไหมชอบไหม ชอบไหมเมนูนี้ชอบไหมชอบไหมแซ่บแซ่บ ย่างอีกรอบมันกรอบกรอบ กุ้งเสียบไข่ต้ม ไข่ต้มกับแจ่วบองมันแห้งถือกันจำเป๊ะเป๊ะเลยแจ่วบองมาเด้อ น้ำปลาร้ามันนัวนัว เดี๋ยวจะไปขายน้ำปลาร้า Vivi กับเมืองไทยจะไปขายน้ำปลาร้า Vivi จะทำเกี่ยวกับพวกปลาปลาปลา พวกเนื้อแหนมแหนมคนขายเยอะแล้ว vivi จะไปทำปลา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  ปลาร้าปลาเจ้าปลาจ่อมปลาปลาปลาแห้งปลา รมควนปลาปลา สารพัดปลาคอยติดตามตอนต่อไป ชอบไหมเมนูนี้ชิมไหมคะ ชิมไหมแล้วชิมกินแล้วก็จะแต่งตัวแล้วก็ไปต่อพาสปอร์ต